ไปลองดูหน่อยฮะ FC มาจากมหาชัยนะที่รัก วีโก้2008 มือเดียว ป้ายแดง โอ้โห ตาย รถอะไรมันจะ เรียบร้อย สวยงามโบแบบเดี๋ยวนิวดอลลาร์หลังก็ได้ครับ ให้ลูกค้าลองเองเลย ครับลองไงก็ได้แต่อย่าขับรถออกไปนะ <laughs> ให้แกไปลองวนดูนะครับ มาแล้วฮะแหม ถึงรอบเท่านั้นของเรา วีโก้มือเดียวป้ายแดง เดี๋ยวลองสักรอบหนึ่ง นะครับดูว่าเกียร์มันชิดหรือเปล่าช่วงล่างเป็นยังไง เขาเป็นช่างแล้วใช่ไหมฮะ ช่างฟอร์ดโอ้สบายใจเลยงี้ เอาช่างมาลองเอง
ถึงบอกให้ร่วมผู้สอนผมเป็นช่าง
<laughs> ใช่พี่พูดถูก เรียบร้อยแล้วแหมมาจอดถึงที่ น้องนี่เขาเช็คละเอียดมากเลยนะเนี่ยไม่ใช่ละเอียดธรรมดาละเอียดละออด้วยนะ <laughs> โอ้โหนี่แดดหรืออะไรน้องนิว เร็วเหมือนกันสิเนี่ย โหนี่ตัวจะละลายนะเนี่ย เอาเจออะไรอ่ะ
พี่เจอทอง
โหนึกว่าเจอตังค์ เห็นบอกว่าเคสนี้วีโก้2008มือเดียวป้ายแดง จบสดแถมอีกแล้วใช่ไหม โหนี่ใส่กลวยรอเลยนะ น้ำมันเครื่องนะครับผม น้ำมันเกียร์ summer coolant นะครับครบชุดเลยนะ เดี๋ยวเราแถมให้ด้วยนะครับ คันนี้มีโอนอีกใช่ไหมน้องนิวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ช่วงล่างใช้24รายการ แล้วก็ summer coolant
แล้วก็
นะครับ โอนให้ด้วยอีก อ่ะ มา เติมกันดีกว่า สวยปิ๊งปังนะครับ เติมจริงไม่ติงหลังนะครับ ครับ แล้วก็ summer coolant ด้วยนะครับ เห็นบอกมีอะไรน้องนิว มีอะไรอีกนะ
น้ำมันเต็มถังครับพี่
น้ำมันเต็มถังให้ด้วย
ใช่พี่อย่าลืม
คันนี้น่ารักมากๆนะ
ของเหลวทั้งหมด
มิลาใช่ไหมนี่ครับ ต่อด้วย summer coolant แหลมแหลมแหววแหววไปเจอที่ออฟฟิศที่รัก
สักนิดนึงได้ไหมครับพี่ ที่ร้านบริการเป็นไงบ้างครับพี่
ผมบริการดีครับ
ครับพี่ขอบคุณมากนะครับ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวก็ไปเติมน้ำมันกันที่ปั๊มนะครับพี่เดี๋ยวเจอกันที่ปั๊มได้เลยครับ โอเคเคสนี้เราก็ไม่ลืมน้ำมันเต็มถังนะ เคสนี้แถมไปแบบจุกๆน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์แล้วก็ไล่ระบบน้ำหม้อน้ำหล่อเย็นทั้งหมดแล้วก็ขัดเคลือบสี ลงแว็กให้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มนะครับ ก็เรียบร้อยเหมือนเช่นเคยนะ นี่นะก็เติมน้ำมันเต็มถังให้ลูกค้าครับผม เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรอเติมน้ำมันกัน ว่าจะเท่าไหร่แต่เคสนี้นะเราก็แถมกันแบบจุกๆเลยสำหรับลูกค้า FC ที่เข้ามา สวยนะยนต์โฉมกันสักนิดนึง นี่นะ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ PP Auto Clean ด้วย ก็จะนี่ครับ เนื้อสวยเงาแบบนี้เลย เห็นยันป้ายเลย ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆ ที่มาใช้บริการกันที่นี่นะครับ นี่นะ บอดี้สวยคัสซีสวยเครื่องเกียร์ดี คุ้มเอาไปใช้งานหาเงินกันต่อ นี่แม็กเลยเนี่ย ใหม่ๆกริบๆกันเลย ทะลุไปจะ 2,000 นะ 1,800 กว่า โอเค ก็จัดแถมให้ลูกค้ากลับบ้านไปใช้กันเลยนะครับผม โอเคครับพี่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวมีอะไรโทรหากันนะครับ แล้วก็เรื่องเล่มอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตเข้าไปในไลน์ให้นะครับ ครับผมขอบคุณนะครับ โอเค ก็ชื่นมื่นนะเคสนี้ ก็ขอให้ลูกค้าเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ แล้วก็ขอให้รถคันนี้หาเงินได้เยอะๆนะครับผม ก็ฝากกดตามกดไลค์กดแชร์ ชื่อช่อง PP Auto Car ไว้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เดี๋ยวเราจะได้หารถสวยๆเดิมๆบ้านๆแบบนี้ มาไว้ให้ท่านเลือกชม ขอบคุณครับ